สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเดิมนะคะเอามาดูกันซิว่าภารกิจที่คุณได้รับมอบหมาย ให้ลงมาจากเบื้องบน คุณมีภารกิจอะไรที่ต้องมาทำในชาตินี้ภพนี้นะคะ เช่นเดิมเป็น Random นะ พลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ถ้าเชื่อ ตั้งจิตตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าไม่เชื่อ ให้ปิดคลิปและเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆของช่องเรา พลังงานดีๆของช่องเรานะคะ ใครถูกใจ สามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะคะ เรามาดูกันซิว่าภารกิจที่คุณได้รับมอบหมาย มาจากเบื้องบนเนี่ยในชาตินี้ภพนี้เนี่ยคุณได้รับภารกิจรับมอบหมายภารกิจอะไรให้มาทำนะคะ อาขอดูหน่อย โอ้สองเหรียญแน่นอน คุณเป็นคนที่ วนมา <laughs> วนกลับมาอ่าคุณอาจจะเจอปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆ อ่าคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นคนคิดทบทวน ในอะไรบางสิ่งบางอย่างนะหรือถ้าเป็นเรื่องเงินก็คือคุณเป็นคนที่หาเงิน หาเงินหมุนเงิน นะหาเงินเก่งใช้เงินเก่งหมุนเงินคล่องอะไรประมาณนี้แล้วเป็นคนที่สามารถ balance สามารถปรับจูนอารมณ์ปรับจูนความรู้สึก balance ชีวิตให้อยู่กับสถานที่นั้นหรือให้อยู่กับเหตุการณ์นั้นให้อยู่กับสิ่งสิ่งนั้นได้นะ มีความรู้สึกว่าหลายๆคนเลยที่ ได้รับภารกิจรับมอบหมายมา ให้ลงมาในสิ่งนี้ในจุดนี้เนี่ย คือบางคนน่ะรู้สึกสับสนนะบางคนรู้สึกสับสนกับสิ่งที่ตัวเองเจอกับพลังงานของตัวเองหรือรู้สึกสับสนกับชีวิตตัวเองก็มี พลังงานคุณตรงไหมถ้าตรงไปต่อแต่ถ้าไม่ตรงให้เลื่อนผ่านหรือปิดคลิปได้เลยนะ อ่าดูต่อ ดูต่อสิว่าภารกิจที่คุณได้รับมอบหมาย นะจากเบื้องบนเนี่ยให้ลงมาเนี่ยให้คุณมาทำภารกิจอะไรในชาตินี้ภพนี้นะคะ สี่เหรียญ คือคุณเนี่ยได้รับ การมอบหมายมา <laughs> เพื่อเอ่อ บริหารจัดการเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับความรู้สึก หรือบริหารจัดการเกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้มันลงตัวและให้มันสมดุล ให้มันเข้าที่เข้าทางนะ เกิดมาชาตินี้ภพนี้คุณอาจจะมีภาระอาจจะมีหนี้สินอาจจะมีสิ่งที่ต้องบริหารต้องจัดการหรือว่า เอ่อมันเกี่ยวกับแบบ มันอยู่กับ คือมันเกี่ยวกับ safe zone มันเกี่ยวกับการรักตัวเองมันเกี่ยวกับการ เอ่อเขาเรียกว่า จำแบบเหมือนมีขอบเขตในพื้นที่ของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณเป็นคนที่มักนะ มักเป็นคนที่กอดติด อ่าอยู่กับ ความคิดกอดติดอยู่กับเรื่องราวต่างๆกอดติดอยู่กับอดีตกอดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นคนที่เหมือนกับว่าเหมือนภารกิจที่คุณได้รับมาเนี่ยเหมือนเขาพยายามบอกว่าเออคุณจะต้องรู้จักปล่อยวางรู้จักให้มันรื่นไหลรู้จักปรับสมดุลรู้จักให้มันอ่าเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามเวของมันบ้างเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นบ้าง อะไรประมาณเนี้ยนะภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายให้ลงมาทำในชาตินี้ภพนี้คือภารกิจเรื่องอะไร โอ้โหเนี่ย The Star แล้วก็ห้าไม้ การบริหารจัดการการฟื้นฟูการเยียวยา นะหลายๆคนเลยเป็นชาวแสงหลายๆคนเป็นแบบ starseed เป็นชาวแสงเป็นคนที่แบบ คุณอาจจะเกิดมาในชาตินี้ภพนี้คุณอาจจะเกิดมาใน จุดนี้เนี่ยคุณอาจจะมีชื่อเสียงนะคุณอาจจะเกิดมาเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนที่เป็นที่รู้จักของผู้คนนะ และอีกอย่างหนึ่ง คือเหมือนกับว่าชีวิตของคุณอะเป็นชีวิตที่เกิดมาแบบไม่ได้เรียบง่ายไม่ได้สวยหรูแต่ คุณประสบความสำเร็จแต่คุณมีชื่อเสียงแต่คุณเป็นคนที่สามารถฟื้นฟูหรือให้กำลังใจหรือเยียวยาทั้งตัวคุณเองและผู้อื่นได้นะ คือคือมันมีการแข่งขัน อยู่ในดวงของคุณมันเป็นดวงที่แบบต้องสู้ต้องแข่งขันต้องมีการจัดการการบริหารการอะไรอย่างเงี้ยนะตลอดนะแล้วเป็นดวงของคนที่ต้องเผชิญกับผู้คนหรือกลุ่มคนหรือต้องพบปะผู้คน อยู่เรื่อยๆหรือเจอกับเหตุการณ์ใดอยู่เรื่อยๆหรืออ่าเป็นคนที่ต้องเข้าไป ช่วยเหลือจัดการ อ่า เกี่ยวกับคน เกี่ยวกับอะไรอย่างเนี้ย ปัญหาของคน ความยุ่งยากของคน ชีวิตของคนอะไรอย่างนี้นะ แล้ว อ่า ดูต่อสิว่า ว่า ภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายมานะ ในชาตินี้ภพนี้คือภารกิจเรื่องใดนะ สิบดาบ สิบดาบ เหมือนเขาพยายามบอกว่า คือคุณน่ะ หลายๆคนนะ ผ่านกับเหตุการณ์หลากหลาย มีประสบการณ์ล้นเหลือ ผ่านกับเหตุการณ์ชีวิตมากมายนะ ที่ผ่านมา คุณเจอแบบ ทั้งปัญหาผู้คน ทั้งศัตรู ทั้งคนที่จริงใจและไม่จริงใจ เออนะ คุณเจอมาสารพัด แล้วคุณเจอกับเหตุการณ์ความล้มเหลว หลายๆคนนะ หลายๆคนนะ เจอกับเหตุการณ์ความล้มเหลวของชีวิตมาแล้วนะ หรือหลายๆคนผ่านความเป็นความตายมาแล้วด้วยนะ มันมีสิ่งตรงนี้เกิดขึ้น นะ แล้วภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายมาในชาตินี้ภพนี้ นะ อ่า คุณได้รับภารกิจรับมอบหมายภารกิจให้มาทำอะไร justice ความถูกต้องความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ เกี่ยวกับ ความจริง เกี่ยวกับความดีงาม เกี่ยวกับความถูกต้อง เกี่ยวกับความซื่อสัตย์ เกี่ยวกับความยุติธรรม ไพ่ Justice แล้วเป็นคนที่ ทำทำบาปไม่ขึ้นนะ คุณทำบาปไม่ขึ้น ทำเรื่องผิดศีลผิดธรรมไม่ขึ้น เออนะ แล้วก็เป็นคนที่ทำแบบ คือคุณเป็นคนรู้ รู้ รู้บาปบุญคุณโทษ รู้ดีรู้ชั่ว อะไรอย่างนี้นะ ไพ่ Justice แล้วเป็นคนชัดเจน ตรงไปตรงมา แต่เป็นคนยุติธรรม เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนดีคนหนึ่งเลย ไพ่ Justice นะ เอ่อ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเขาบอกว่าความถูกต้อง ความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ นะ หรือหลายๆคนเกี่ยวกับระบบงานราชการ ระบบงานที่ต้องเกี่ยวกับความถูกต้อง เกี่ยวกับความซื่อสัตย์ เกี่ยวกับความยุติธรรม เกี่ยวกับความชัดเจน เกี่ยวกับความไม่คด โกง ไม่ทรยศ อะไรอย่างเงี้ย ตรวจสอบ อะไรอย่างเงี้ยนะ เออนะ ภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายให้ลงมาในชาตินี้ภพนี้ คือภารกิจเรื่องอะไรอีก Devil Devil เนี่ยเห็นไหมเหมือนเขาแบบเหมือนคุณนะต้องมาปราบมารเหมือนคุณต้องมาปราบปีศาจเหมือนคุณต้องมาเพื่อเอ่อชำระล้างบาปต้องมาเพื่อ เอ่อรับ เอ่อเรียนรู้เกี่ยวกับกฎแห่งกรรม มารับ <laughs> ทุกคนน่ะทุกคนมีมีแบบมีเวรกรรมติดตัวมาอยู่แล้วมีทั้งบุญและบาปติดตัวมาอยู่แล้วมีทั้งถูกและผิดมีทั้งขาวและดำติดตัวมาอยู่แล้วนะ Justice กับ Devil ขึ้นมา Devil มันเป็นพลังงานของอ่า Devil ถ้าแปลตรงตัวก็คือปีศาจปีศาจร้าย ซาตานกิเลสตัณหา อ่าความคือดำดำเทาเทาสิ่งผิดสิ่งที่ ไม่ถูกไม่ต้องเอ่อผิดศีลผิดธรรมสิ่งที่หรืออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออาจจะเป็นอะไรที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยคุณได้รับภารกิจลงมาเพื่อลองผิดลองถูกเพื่อรู้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่ว แล้วก็ ค่อนข้างนะคนที่ดูคลิปเนี่ย คนที่ดูคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแบบเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตัวมาพอสมควรเออนะเกิดมาชาตินี้ภพนี้คุณอาจจะมีศัตรูอาจจะมีคนที่หักหลังทรยศอาจจะมีคนที่คิดไม่ดีกับคุณด้วย แล้วภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายให้มากระทำในชาตินี้ภพนี้คือภารกิจเรื่องอะไร ห้าถ้วย ห้าถ้วย ไม่สมหวังกับเรื่องความรัก นะไม่สมหวังกับเรื่องความรักมักผิดหวังกับเรื่องความรักมักอกหักมักเสียใจในเรื่องความรักหรือมักแอบรักคนมีเจ้าของหรือมักไปเป็นมือที่สามของเขานะหรือมักมีคู่แล้วแบบถูกนอกใจอะไรประมาณนี้จะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยนะมาเพื่อให้คุณได้ตื่นรู้มาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้มาเพื่อให้คุณอ่าชาติที่แล้วคุณอาจจะเคยแบบ เขาเรียกยังไงอะเบียดเบียนคู่สามีภรรยาของคนอื่นมาชาตินี้ภพนี้คุณอาจจะต้องมาชดใช้ในสิ่งนี้อะไรประมาณนี้ด้วยนะอ่าดูต่อสิภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายให้มานะในชาตินี้ภพนี้มีอะไรอีก สองไม้ สองไม้มาเพื่อจัดการบริหารจัดการ ปัญหา หรืออะไรบางอย่าง หกถ้วยเนี่ยคุณเป็นคนที่มีอดีตชาตินะ หกถ้วยเนี่ยคือเก่าๆมันคือบุญเก่ากรรมเก่า มันคือสิ่งเก่า มันคือเมื่อชาติภพที่แล้วมันคือสิ่งที่ติดตัวคุณมาอ่ามีทั้งบุญและบาปมีทั้งคุณและโทษมีทั้งอ่าคนที่ดีและไม่ดีที่ติดตามมาด้วยนะ ถ้าใครเคยผ่านเหตุการณ์ที่พูดไปหมดเนี้ยแล้ว ก็คือว่าคุณได้ชดใช้แล้ว คุณได้รับ คุณได้ตรงนั้นแหละนะ คุณกำลังจะสิ้นสุดแหละ อืม ถ้าคุณได้ผ่านเหตุการณ์ที่พูดไปแล้ว แล้วภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายให้มานะในชาตินี้ภพนี้คุณได้รับภารกิจรับมอบหมายให้มาทำอะไรนะคะเก้าถ้วย หลายๆคนเป็นโสด หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จเรื่องคู่นะ หลายๆคนเป็นโสด อืม เป็นโสดแบบอายุมากเลย มีแบบอะไรอย่างเงี้ยน้ำคืออาจจะเคยมีคู่ ผ่านการมีคู่มาแล้ว แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเรื่องคู่ หรือมีปัญหา หรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีความสุข เออนะ อ่า เก้าเหรียญ อ่า มาเพื่อมั่งคั่งร่ำรวย มาเพื่อเรียนรู้ว่า อ่า เรียนรู้คุณค่าของตัวเอง เรียนรู้คุณค่าของความสุขที่ อ่า เพื่อเขาให้ปลงอ่ะ ให้ปลงกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณเคยผ่านมาแล้วอ่ะนะ อ่า เรียนรู้การอยู่ได้ด้วยตัวเอง อะไรประมาณเนี้ย ภารกิจที่คุณได้รับมอบหมาย แล้วเกิดมาชาตินี้ภพนี้คุณค่อนข้างเป็นคนมีเงิน ค่อนข้างเป็นคนที่สุขสบาย ค่อนข้างเป็นคนที่ อ่า มีฐานะระดับหนึ่งนะ ระดับหนึ่งเลยนะ คือในความพึงพอใจของคุณเลยนะ แต่มักไม่ค่อยประสบความสำเร็จเรื่อง เรื่องชีวิตคู่นั่นแหละนะ เกิดมาในชาตินี้คุณได้รับภารกิจใดนะ ให้มากระทำในชาตินี้ภพนี้บ้าง หก ดาบ แล้วก็ อ่า ราชาเหรียญ ก็คือนั่นแหละมันเกี่ยวกับเรื่อง อ่า คือคุณจะต้องแบบหลายๆคนนะ บางคนนะ บางคนมีการแบบเกิดที่นี่ไปได้ดีอีกที่หนึ่งนะ บางคนมีการยกย้ายถิ่นฐาน มีการอะไรอย่างเงี้ย เออเนาะ มีการเปลี่ยนที่อยู่อาศัย มีการเปลี่ยนถิ่นฐาน หรือหลายๆคนมีการแบบว่าได้ไปอยู่ในที่ที่ไกลบ้านอะไรอย่างเงี้ย อืม และอีกอย่างหนึ่ง หลายๆคนน่ะมีการพลัดพรากจากคนที่คุณรัก เหมือนเขามาให้คุณเรียนรู้นะ เหมือนเขามาให้คุณเรียนรู้ว่า เออ มันแบบ คุณอาจจะยึดติดนะ คุณอาจจะเกิดมาเป็นคนที่ยึดติดเกี่ยวกับคู่ ยึดติดเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอะ ตัวตนบุคคลหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง อืม เขาแบบให้คุณรู้จักแบบปรง รู้จักปล่อยวาง รู้จักคลาย รู้จักแบบ แล้วคุณน่ะเกิดมาเนี่ย มันเหมือนคุณน่ะมีแรงอาฆาตมา มีแรงแบบพยาบาทมา แล้วก็ เอ่อ คุณรู้สึกว่า หลายๆคนนะมีมีมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณมองไม่เห็น มาด้วยนะคะ คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ช่างนะ เออมีอะไรที่มองไม่เห็นมาด้วย แต่ชาตินี้ภพนี้คุณเกิดมาคุณค่อนข้างเป็นคนที่อ่าเขาเรียกว่ามีฐานะหรือมีความสบายในเรื่องการเงิน นะแต่มักไม่ค่อยสมหวังในเรื่องความรักหรือมักอ่ามีแบบถูกหักหลังถูกทรยศหรือเจอคนที่ไม่ค่อยจริงใจ อะไรประมาณเนี้ยนะ อ่าดูต่อสิว่าภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายมาในชาตินี้ภพนี้คือภารกิจเรื่องอะไรเนี่ย คือมันเหมือนว่าคุณนะต้องแบบ คือคุณต้องสู้ตลอดอะชีวิตต้องมีความพยายามแล้วก็ต้องทำด้วยด้วยตัวเองอืมประมาณเนี้ยซะส่วนใหญ่ซะส่วนใหญ่เลยจะประสบความสำเร็จจากความสามารถจากความพยายามของตัวเองเอ่อเขาอาจจะให้คุณเรียนรู้เรียนรู้ถึงความเหน็ดเหนื่อยเรียนรู้ถึงความเหนื่อยยากเรียนรู้ถึงความพยายามอะไรประมาณนี้ด้วย ภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายนะมา ในชาตินี้ภพนี้คือเรื่องอะไร สเตรงเนี่ย แล้วใบสุดท้ายเป็น Hanged Man เนี่ย ก็คือคือตรงเนี้ยรู้เลยพอขึ้นไพ่ Hanged Man ท้ายสำรับเนี่ยคือมาเพื่อตื่นรู้ มาเพื่อตื่นรู้สัจธรรมแห่งชีวิตมาเพื่อตื่นรู้ความเป็นจริงที่มันจะเกิดขึ้นมาเพื่อเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างของสรรพสัตว์เพื่อให้ได้ตื่นรู้ตระหนักและคิดได้ เออประมาณเนี้ยนะแล้วคุณก็เนี่ย เป็นคนที่ มีมีของอ่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะที่เขาคอยตามมาดูแลคุณด้วย ตามมาปกป้องตามมาดูแลมาคุ้มครองคุณอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วคุณเป็นคนที่มีแบบมีอดีตชาติมาแล้วเนี่ย คุณเคยผ่านความเป็นความตายมาแล้วด้วยนะ มาเพื่อให้ปรงมาเพื่อให้ตื่นรู้มาเพื่อเรียนรู้สัจธรรมชีวิตเนี่ยมาเพื่อ ให้มีแบบ เนี่ยก็คือแฮงแมนนะการห้อยหัวแล้วเขามีแสงอยู่ที่หัวนะคือคนที่ตื่นรู้คนที่เขาเคยมีประสบการณ์คนที่เขาเคยผ่านเหตุการณ์คนที่เขาเคยอะไรอย่างเงี้ยนะมาเพื่อปรงมาเพื่อให้ตื่นรู้มาเพื่อเรียนรู้สัจธรรมมาเพื่อเรียนรู้ดีชั่วมาเพื่อเรียนรู้ถูกผิดอะไรประมาณเนี้ยเนี่ย คือสิ่งที่คุณได้รับภาระได้รับมอบหมายเออมาในชาตินี้ภพนี้นะคะโอเคมีประมาณนี้นะคะขอให้โชคดีนะสวัสดีค่ะ